คลิปนี้นะครับเรามาอยู่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับของวัดปราสาท ศาลเจ้าแม่ตะเคียนของวัดปราสาทเนี่ยจะเป็นอีกศาลหนึ่ง ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆสายมูเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ผ่านไปผ่านมา จังหวัดนนทบุรีเนี่ยให้เข้ามาวัดปราสาท แล้วเข้ามาขอสิ่งดีๆนะครับกราบขอพรกับเจ้าแม่ตะเคียน ผมเชื่อเลยว่าเราจะได้สิ่งดีๆเนี่ยกลับไปนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของแนวความคิดนะครับของการสร้างเครื่องรางของขลังของทางบ้านมนตราเนี่ย เราเน้น นะครับ สิ่งที่เรียกว่าพลังธรรมชาติ พลังพุทธคุณ และพลังศรัทธา เพราะว่าบ้านมนตราเนี่ยเราเชื่อกันว่าถ้ามีสามสิ่งนี้ จะทำให้เครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับหรือสิ่งเสริมเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ มีความเข้มแข็ง ถามว่าพลังธรรมชาติคืออะไร ถ้าเรามองในแง่ของ สิ่งที่เรียกว่า พลังธรรมชาติเนี่ยก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วพลัง เหล่านี้เนี่ย ก่อให้เกิดธาตุกายสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆอาทิ แร่ศักดิ์สิทธิ์ คดศักดิ์สิทธิ์ ไม้ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ หรือที่เป็นพวกปฐวีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสยามประเทศเราเนี่ย ผมพูดเลยว่ามีของ ที่เขาเรียกว่าของ ทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยธาตุกายสิทธิ์ของ ประเทศไทยเราเนี่ยของสยามประเทศเราเนี่ย มีมาก แล้วเกิดอยู่ในทุกภาคของประเทศด้วย เครื่องรางของขลังเนี่ยนะครับถ้าพูดไปแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องหาจากภายนอกประเทศเนี่ยเข้ามา ในประเทศเราเนี่ย ผมเชื่อเลยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมีมากมาย แต่ สายมูเราเนี่ย ต้องพยายามเข้าไปให้ให้ถึงในจุดจุดนั้นแล้วเราจะรู้เลยว่าของดีในสยามประเทศของในตำนานที่บรรพบุรุษเนี่ย เขาแนะนำ ยังเหลือตกทอดเนี่ยมาถึงรุ่นรุ่นของพวกเรา พลังพุทธคุณเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นพลัง ที่เราเชื่อว่าเป็นการอธิษฐานจิตหรือการให้พรเนี่ย จากเทพเทวา ที่เขาบอกว่าของทนสิทธิ์เนี่ย มีฤทธิ์ในตัวมีเทพเทวาคุ้มครอง หรือ ผู้ครอบครองเนี่ยอาจจะเป็นฤาษีหรือ นาคราช สิ่งเหล่านี้ท่านประทานพร เป็นพลังพุทธคุณที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วประจุลงไปในแร่ในคด นะครับหรือไม้ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเหล่านี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นของหายากเป็นของที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นะครับ อีกอีกพลังหนึ่งก็คือความศรัทธาความศรัทธาคืออะไรความเลื่อมใส ของคนที่นำธาตุกายสิทธิ์ไปบูชา ดังนั้นเนี่ยพอเรามีความเลื่อมใสเรามีในเรื่องของพลังธรรมชาติมีในเรื่องของพลังพุทธคุณเนี่ยแล้วเรามีในเรื่องของพลังศรัทธาเนี่ย ความศักดิ์สิทธิ์จะบังเกิดปาฏิหาริย์จะบังเกิดให้กับผู้ครอบครอง ดังนั้นเนี่ยของบ้านมนตราทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นคดศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เป็นของที่อยู่ในตำนานของสยามประเทศทั้งนั้น เราไม่มี วัตถุ ที่เป็น มวลสารอาถรรพ์ กระดูกผีดินเจ็ดป่าช้าอะไรก็ตามเนี่ยเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าณวันนี้เนี่ยเครื่องรางของขลังเนี่ย นะครับที่ไม่ใช่เป็นของธรรมชาติเนี่ย ของต้องถามว่าของแรง นะครับของ ของที่มีวัตถุอาถรรพ์เนี่ยมันจะเป็นของดีหรือเปล่า อันนี้ตอบตอบไม่ได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากจะฝากเพื่อนๆสายมู เราเข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจ ทุกวันนี้พิษเศรษฐกิจเนี่ย ส่งผลให้ทุกคนเนี่ยเกิดความดิ้นรนเกิดความขวนขวนขวายที่จะหาสิ่งเสริมเพื่อทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเปลี่ยนไปในไปทางที่ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆสายมูเปิดใจนะครับ หา แร่ศักดิ์สิทธิ์หาธาตุกายสิทธิ์เนี่ย เข้ามาเข้ามาบูชาผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆสายมูเนี่ย จะได้รับสิ่งดีๆ ตรงนี้เนี่ย นะครับ บางครั้งเนี่ย สิ่งเหล่านี้ต้องบอกเลยว่า ต้องดูสถานที่ด้วยนะเพราะว่า พอมี ของที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยมักจะมีของที่เลียนแบบ โดยการนำแร่ ปลอมก็ดีหรือแร่ที่ไม่ใช่ก็ดีเนี่ยมาผ่านกระบวนการทำสีแล้วมาหลอก เพื่อนๆสายมู ดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆสายมูควรที่จะ นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาจากสถานที่ที่เชื่อถือได้เท่านั้น เพราะสุดท้ายเนี่ย เราต้องเสียเงินแต่สิ่งที่เราได้กลับมาเนี่ยมันควรควรจะต้องเป็นของแท้ ดังนั้นอยากจะฝากเพื่อนๆเลยว่าสื่อออนไลน์บางครั้งเนี่ย ขอให้พิจารณาให้ดี ของที่ถูกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ของดีก็ได้หรือของที่แพงจนเกินเหตุก็อาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้ อันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ เพื่อนๆสายมูจะตัดตัดสินใจนะครับ และผมก็หวังว่าสิ่งที่บ้านมนตรานำเสนอเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆสายมู นะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสายมูไว้ไว้ด้วย